คุณผู้ชมคะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะแต่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าทุกคนอย่างน้อยเกิดมาต้องเป็นโรคสักหนึ่งโรคค่ะถือว่าโชคดีแล้วนะคะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ณปัจจุบันจะเป็นโรคกันแบบเป็นแพ็กเกจค่ะเป็นโรคนี้โรคต่างๆก็จะตามมาด้วยโดยเฉพาะในวัย 40-50 ปีขึ้นไปวันนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นกับในช่วงวัย 50 ปีเป็นต้นไปมักจะเกิดโรคนี้ค่ะโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าโรคอัมพฤกษ์อัมพาตสอบถามโรคนี้จากคุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิตค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
โชคดีนะคะเรายังไม่ถึงวัย 50 ใช่ไหมคะคุณหมอ
แต่ก็มีโอกาสเสี่ยงอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะ
เส้นเลือดของเรานี่ก็มีความเสื่อมเร็วขึ้น เนื่องจากมลพิษ ในสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
ทั้งอากาศทั้งอาหารเลย ทั้งน้ำที่เราดื่มนะฮะ
ค่ะ
ทำให้เส้นเลือดนี่ก็เสื่อมเร็ว แล้วก็แข็งเร็ว ก็เกิดโอกาสนะครับที่จะเกิดโรคที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ คือโรคหลอดเลือดสมอง นะครับ
ฟังดูน่ากลัวคุณหมอหลอดเลือดสมองหรืออัมพฤกษ์อัมพาตทำไมมัน รุนแรงขนาดนั้นคะ
ความจริงโรคนี้เรียกว่า stroke นะฮะครับ
สโตรกในความหมายคือ
stroke ความจริงแล้วคืออุบัติเหตุของหลอดเลือดในสมองนะคือ stroke ความจริงเขามี2แบบนั่นแหละครับก็คือ stroke ของสมองกับ stroke ของหัวใจ
ค่ะ
แต่ว่าพอพูดถึง stroke ปุ๊บถ้าพูดคำเดียวว่า stroke เนี่ยความหมายก็คือเป็นอุบัติเหตุของหลอดเลือดที่สมองนะครับซึ่งมี2ชนิด
ค่ะ
ชนิดแตกกับชนิดตีบตัน
ค่ะ
ถ้าเป็นชนิดแตกคือหลอดเลือดแตกไปครับแล้วก็มีลิ่มเลือดอยู่ในสมองนะครับถ้าเป็นตีบตันก็คือตรงนั้นไม่มีเลือดไปเลี้ยง
ค่ะ
สมองส่วนนั้นก็จะตายไปผลของตรงนั้นแหละครับทำให้เรานี่มีอาการที่เรียกว่าอัมพฤกษ์หรืออัมพาตนะครับ
แล้วผลทำไมมันรุนแรงขนาดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตล่ะคะคุณหมอ
เนื่องจากว่าสมองเรานี่ครับควบคุมการเคลื่อนไหวควบคุมความคิดความจำความพูดนะควบคุมสิ่งต่างๆที่เราแสดงออกรวมไปถึงอารมณ์ทุกอย่างหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาที่สมองเนี่ยเราเลยเกิดอาการได้มากมาย
ค่ะ
คำว่าอัมพฤกษ์ก็คือว่ามีอาการอ่อนแรงไปที่แขนบ้างที่ขาบ้างนี่นะครับคำว่าอัมพาตก็หมายถึงว่าไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้
อืม ค่ะ ทั้งตัวเลย
ครับก็คืออาจจะอัมพาตครึ่งซีกอันนี้ก็เป็นอาการของทางโรคสมองนั่นเองนะครับ
ค่ะ
บางคนก็จะมีอาการพูดไม่ออกนะฮะคือสับสนนะบางคนก็มีอาการสับสนเนื่องจากว่า สมองส่วนที่ใช้แปลผล ภาษาเนี่ยเสีย
ค่ะ
ถูกทำลายหรือมีเส้นเลือดแตกตรงนั้นพอดีบางคนก็พูดไม่ได้ก็คือสมองส่วนที่ควบคุมคำพูดเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
เกิดถูกแตกตีบพอดีตรงเส้นเลือดตรงจุดนั้นพอดีก็จะมีอาการพูดไม่ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะอาการก็เลยมีได้ทั่วเลย
ค่ะ โอ้โฮ
นะครับ
ต้องถามถึงสาเหตุว่าจู่ๆมันไปตีบไปแตกได้ยังไงคะ
จริงๆแล้วนะครับการตีบการแตกนั้นเกิดจากปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดเลยปัจจัยเสี่ยงหลักๆเลยคือความดันโลหิตสูงนะฮะ
อืม
คนบางคนนี่นะครับ ไม่มีอาการ
ค่ะ
พอไม่มีอาการก็ละเลย ทานยาบ้างลืมบ้างพอลืมก็ไม่สนใจเพราะตัวเองไม่มีอาการแต่ความดันโลหิตสูงที่ขึ้นไป160 170นานๆบ่อยๆแล้วไปประจวบเหมาะกับบางครั้งก็มีความเครียดขึ้นมา
ค่ะ
ก็ทำให้นะฮะเกิดภาวะที่ แรงดันเลือดเนี่ยสูงเกินลิมิตก็ทำให้หลอดเลือดแตกออกมานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เกิดบ่อยมากโดยเฉพาะยิ่งในผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่ตัวเองไม่มีอาการ
ค่ะ
สาเหตุที่2ถัดมานะฮะก็อย่างเช่นอาการของเบาหวาน
เบาหวาน
เนื่องจากเบาหวานเนี่ยมันมีความเสื่อมของเซลล์ทุกชนิดร่วมด้วยนะครับอย่าคิดว่าน้ำตาลโลหิตสูงแล้วจะน้ำตาลสูงแล้วจะไม่เป็นไร
ค่ะ
น้ำตาลที่สูงบ่อยๆนานๆนี่นะครับมันก็มีสิทธิ์ที่จะไปเชื่อมอวัยวะได้
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เชื่อมง่ายมากเลยก็คือหลอดเลือดเพราะว่า
หลอดเลือด
น้ำตาลมาอยู่ในเลือดนะครับเราทานน้ำตาลเข้าไปคนเป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลในเลือดเขาจะสูงเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
มันก็เชื่อมหลอดเลือดอันดับแรกเลย
มันก็ทำไงคะเสื่อมเปราะกรอบเหรอคะ
หลอดเลือดก็เสื่อมเปราะกรอบแข็งแตกง่ายนะครับ
โอ้โฮ
อันนี้ก็ทำให้เพิ่มนะฮะอุบัติการของหลอดเลือดแตกตีบได้เพิ่มอีกถัดไปก็เป็น มีไขมันสะสมนะฮะโดยเฉพาะไขมันที่ช่องท้อง
ค่ะ
นะครับไขมันสะสมตรงนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีสารออกมาทำให้เกิดการอักเสบใช่
ทีนี้เมื่อเป็นแล้วคุณหมอจะรักษายังไง
คือปัจจุบันนี้นะครับแนวทางของการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยมีแต่การที่จะประคับประคองอย่างเช่นถ้าเส้นเลือดตีบมา
ค่ะ
ก็คือประคับประคองหรือพยายามไปละลายไม่ให้การตีบนั้น ลุกลามต่อก็คือ
ละลายลิ่มเลือดเหรอคะ
ครับให้การตีบมันควบคุมอยู่แค่นั้นพอคือพูดง่าย ควบคุมความเสียหาย
ค่ะ
ถ้าเส้นเลือดแตกปุ๊บเนี่ยก็จะดูว่าจุดนั้นสามารถที่จะเอาลิ่มเลือดออกได้ไหมถ้าเอาออกไม่ได้ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้ค่อยๆซึมไปเองแล้วก็ดูแลด้านอื่นด้านการหายใจด้านการ
ค่ะ
ขับถ่ายด้านอะไรต่างๆก็คือไปดูแลเรียกว่าประคับประคองเฉยๆ
ประคับประคองอาการ
แล้วก็ปล่อยครับปล่อยให้ร่างกายเราค่อยๆฟื้นโดยใช้วิตามินบ้างใช้สารกระตุ้นบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ให้ฟื้นขึ้นมาแต่ในอนาคตนี่นะครับ มันก็จะมีวิธีการรักษาโดยการใช้เซลล์บำบัดนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้สเต็มเซลล์เนื่องจากว่าสเต็มเซลล์เนี่ยเป็นเซลล์ต้นกำเนิดที่จะเปลี่ยนเป็นเซลล์สมองได้
คือเซลล์ของเราเองใช่ไหมคะ
เซลล์ของเราเองเซลล์ของคนอื่นนะครับซึ่งก็มีวิธีการใช้สเต็มเซลล์นั้นใช้ได้ทั้งเซลล์ของเราเองใช้ได้ทั้งเซลล์ของคนอื่น
ที่เข้ากันได้กับเรา
ครับความจริงมันมีอีกแบบหนึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่เรียกว่าเซลล์บำบัดเนี่ยความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เซลล์บำบัด
ค่ะ
ไม่ได้ใช้เซลล์แล้วล่ะครับคือเป็นการเรียกชื่อผิด แต่จริงๆแล้วมันเป็นการรักษาในเชิงของเยอรมันที่เรียกว่า homeopathy homeopathy มันเป็นเหมือนกับ สมุนไพรครับ
ค่ะ
ทางประเทศไทยเราให้นิยามคำว่าสมุนไพรว่าสิ่งที่สกัดมาจากพืชจากสัตว์นะฮะ
ค่ะ
homeopathy ของเยอรมันก็คล้ายกันเลยเขาให้นิยามว่าศาสตร์นี้คือศาสตร์ที่ใช้รักษาโรคโดยใช้ยานะฮะที่สกัดมาจากพืชจากสัตว์แล้วก็จากเคมีคือจากเป็นเคมีตามธรรมชาติในสิ่งแวดล้อมแล้วเอามาทำให้เจือจาง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากๆแล้วส่งผลกระทบในการกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการ เหนี่ยวนำให้ไปฟื้นฟูตัวเองหรือว่าให้ไปซ่อมแซมตัวเอง
ให้คุณหมอยกตัวอย่างเคสคนไข้ได้ไหมคะสักหนึ่งราย
อืม ครับ
ที่คุณหมอใช้การรักษาที่คุณหมออธิบายมาทั้งหมดในคนไทยผลเป็นอย่างไรมีอะไรที่เป็นผลข้างเคียงหรือไม่
ความจริงแล้วเราต้องไปมองตรงนู้นนะครับตรงเขาเรียกว่า non option case คือผู้ป่วยที่ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นตัวแล้ว
ค่ะ
ถึงจะดูว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับก็จะต้องมีการบาดเจ็บของเส้นเลือดสมองแล้วก็สมองพิการและมีอัมพฤกษ์อัมพาตเกิน5ปีขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าอยู่ในช่วงปีแรกเนี่ยเขายังฟื้นตัวเองได้อยู่นะครับเพราะร่างกายก็พยายามซ่อมนะครับ
อืม ต้อง 5ปีขึ้นไป
ถ้าเกิน5ปีขึ้นไปนี่จะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรายังพบอยู่เหมือนกันนะครับว่า มันมีการกระตุ้นให้เซลล์เกิดการสร้างซ่อมตัวเองขึ้นมาเพิ่มขึ้นแล้วก็ มี เรียกว่าหน้าที่การทำงานที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นมีการเคลื่อนไหวที่เพิ่มขึ้นมีความรู้สึกที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีการทรงตัวที่ดีขึ้นมีการพูดที่ดีขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เรายังเห็นได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แม้กระทั่งผู้ที่เป็นใหม่ๆนะฮะเป็นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วการฟื้นตัวจะใช้เวลาปีหนึ่งนะครับคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะฮะหมายถึงว่าคนที่เส้นเลือดสมองแตกตีบเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ปีในการที่จะฟื้นตัวให้มากที่สุดแต่ถ้าเรากระตุ้นด้วยการใช้ลักษณะอย่างนี้เข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้การฟื้นตัวเหลืออยู่เพียง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2-3 เดือน
ค่ะ
ซึ่งก็จะทำให้คุณภาพชีวิตก็ดีกลับไปทำงานได้เร็วความเสียหายน้อยความเสียหายต่อตัวเองความเสียหายต่อครอบครัวนะครับความเสียหายต่อ
ค่ะ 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 ประเทศชาติก็น้อยลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ต่อบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่ต่างๆเหล่านี้เพราะโรคนี้มันเป็นโรคของผู้บริหารอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่โรคของผู้ที่เป็นผู้ปฏิบัติงาน
อืม ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ผลกระทบจะสูงผลกระทบต่อบริษัทก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มันจะช่วย
ค่ะ ค่ะ ช่วยลดผลกระทบต่างๆด้วย
ครับ อืม
นะคะแล้วก็แต่ละปีเนี่ยเราต้องเสียงบประมาณในการดูแลรักษาคนที่มีปัญหาเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยจำนวนไม่น้อยทีเดียว
ครับ
อีกหนึ่งโรคคุณผู้ชมคะเกี่ยวกับเลือดเหมือนกัน
อืม
โรคโลหิตจางหรือว่าทาลัสซีเมียเป็นกันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะคู่รักที่เตรียมจะแต่งงานเตรียมจะมีลูกต้องฟังไว้นะคะเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าแล้วกันนะคะสักครู่
อืม